สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่รายการสรุปเหตุการณ์ PUBG ครับ 16 ทีมเข้ารอบ final ในรายการชิงแชมป์โลก มีอะไรบ้างคุณผู้ชมและเทปนี้พิเศษครับคุณผู้ชมดูด้านหลังของผม เราอยู่กันที่งานสดๆเลยนะครับณประเทศมาเลเซีย กรุงกัวลาลัมเปอร์นั่นเอง กับงาน PGC 2024 ทีมไทยเราเข้ารอบด้วยคุณผู้ชม แต่เดี๋ยวจะมาสรุปคร่าวๆ ว่ามีทีมอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ 3 ทีมแรกกันก่อนเลยคุณผู้ชมนะครับเปโรหรือว่าเวทิชอโรเลยครับแล้วก็นาวีครับนาตัสวินเซียนั่นเองนะรวมถึง TE เพื่อนบ้านของเราครับเปโรครับคุณผู้ชมในช่วงรายการ PGS 1เนี่ยที่ต้องบอกว่าตอนอีกเล็บนะครับเขาไม่ได้ลงเขาติดสัญญาณ Steam ผลงานไม่ดีเลยคุณผู้ชม ถ้าใครจำกันได้นะครับแต่พอเขากลับมาและตอนนี้เขาจบอันดับ 1 ด้วยในรอบ group stage คัดเข้ามาในรอบ final แต่แน่นอนแหละครับว่าคะแนนมันไม่มีผลอะไรอยู่แล้วขอแค่ติด top 16 ก็จริง แต่ว่าการเป็นอันดับ 1 ของทีมที่ดีที่สุดในจีน อย่างแพทติชอโรสผมบอกเลยว่าในรอบ final ได้ลุ้นครับ รวมถึงนาวีคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าเป็นยุคใหม่แล้วนะครับ ผลงานดีมากๆ เช่นเดียวกันนะครับอาจจะไม่ได้มีช็อตหวือหวาอะไรมากมายนะคุณผู้ชม แต่ต้องบอกว่าการจบอันดับ 2 ของเขาไม่ธรรมดานะครับเป็นอีกหนึ่งทีมเต็งแน่นอนครับในการลุ้นแชมป์โลกครั้งนี้ครับไปกันต่อที่ยอดทีมเพื่อนบ้านที่แสนดีของเราอีกหนึ่งทีมครับ The Expendable นั่นเองคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าผลงานดีมากๆครับกับการแข่งขันล่าสุดที่ต้องบอกว่าไล่ซัดกดไป10 กว่า kill คือแบบบ้าคลั่งมากเล่นแบบไม่เกรงกลัวใคร แน่นอนแหละครับคุณผู้ชมว่าอาจจะเกี่ยวกับการที่เข้ารอบแล้วก็จริงแต่ว่า TE ถ้ารักษาฟอร์มแบบนี้ผมบอกเลยว่าในรอบ final เขาน่ากลัว และก็เป็นทีมเดียวจากเวียดนามด้วย น่าเสียดายจริงๆครับเซอร์เบรัสเพื่อนบ้านเราอีกหนึ่งทีมที่ต้องบอกว่าไม่ได้ไปต่อครับกับการแข่งขันล่าสุดของพวกเขา 6 เกม 7 แต้มนั่นเองคุณผู้ชมสำหรับใครได้ดูอยู่ก็จะเห็นได้ว่าเซอร์เบรัสผิดแปลกไปนะครับช็อตที่ควรจะแยกพวกเขารวม 4 แน่นอนว่าบ่งบอกถึงสภาพจิตใจ พวกเขาก็ให้กำลังใจเซอร์เบรัสกันต่อไปแล้วก็ลุยเชียร์ TE กันครับแล้วก็มาต่อที่ยอดทีมจากเกาหลีอีกหนึ่งทีมครับคุณผู้ชม ทีมฟรีนั่นเองหรือว่ากวางดองฟรีครับคุณผู้ชม ที่ต้องบอกว่าวันแรกนะครับหรือว่าในรอบต่างๆที่ผ่านมากดไปถึง 3 ไก่ 2 ไก่ก็มีคะแนนระเบิดพลังมากครับแน่นอนแหละว่าคะแนนมันเอาไปต่อไม่ได้ แต่ว่าพวกเขาก็เป็นเกาหลีที่ดีที่สุดณตอนนี้นะคุณผู้ชมน่ากลัวมากสำหรับซารูที่ต้องบอกว่ายอด Pick'em Challenge ของเขาเนี่ยอันดับหนึ่งและผลงานพวกเขาดีมากๆ เช่นเดียวกันครับโอเคครับแล้วก็ไปต่อที่ยอดทีมยักษ์ใหญ่อีกหนึ่งทีมเหมือนกันนะครับจากแดนซาอุนั่นเองครับทีมฟอลคอนนั่นเองครับสปอนเจ้าใหญ่นะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าทีมฟอลคอนเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่ากลัวมากๆนะครับผมให้ไปเลยว่าฟลัดเนี่ยเป็นผู้เล่นที่สุดยอดมากๆนะครับตั้งแต่สมัยที่เขาอยู่ในโซน APAC กับเราแล้วในโซนฟูรี่นั่นเองนะในยุคนั้นที่คามูคาวฟลัดโรนอนอินไซด์นะคุณผู้ชมและฟลัดก็ยังต่อยอดของตัวเอง จนตอนนี้เขาก็เป็น top ทีม 46 ที่ดีที่สุดในโลกของรายการนี้สำหรับแฟนฟอลคอนก็อย่าลืมเชียร์เจ้าตัวกันด้วยเลยครับแล้วก็ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคุณผู้ชมอย่าง TSM หรือว่าทีมโซโลมิดครับ fight แข็งครับเล่นขอบแข็งมากการยืนโซนคือแข็งมากครับ TSM อย่างที่ผมเคยได้พูดในคลิปก่อนๆนะครับคุณผู้ชมว่า พวกเขาคง line-up นี้มาสักพักหนึ่งแต่ว่ากราฟของพวกเขาเนี่ยก้าวกระโดดขึ้นไปและรายการนี้ TSM แข็งมากถ้ามีโซนผมบอกเลยว่าพวกเขาเอาหมดนะครับ TSM รวมถึงในช็อตหลาย ๆ เกมนะครับอย่างเกมล่าสุดที่ผ่านมาในเกมมิลามาเหลือแค่คนเดียวแต่ลากไปถึง top 4คุณผู้ชมสำหรับตัว player อย่าง TSM นะครับที่ต้องบอกว่าผู้เล่นมากประสบการณ์มากมายเลยครับผมให้ไปเลยเด็ดสุดนะครับเพอร์ดี้เคอร์ตี้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเด็ดทั้งทีมนะครับแฟนทีม TSM อย่าลืมติดตามนะครับโอเคครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าที่ผมยืนอยู่นี้เป็นจุดโซน ticket นั่นเองนะครับสำหรับที่ต้องบอกว่าวัน final พวกเขาผู้คนเหล่านี้ประชาชนมากันเต็มแน่นอนนะครับกับงาน PUBG Global Championship 2024 นะครับไปกันต่อจะได้ไม่เสียเวลากันนะครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่า T1 นะครับฟอร์มร้อนแรงมากๆนะครับเป็นโค้ชจากทีมดานาวานะครับมาลุยในเมื่อพวกเขาผมแอบมีการถามเดทเทรดเหมือนกันว่าชูมาไซล่าเนี่ยนะครับทำไมเดทเทรดถึงไม่ลงเขาบอกว่าโค้ชของเขาไม่ยอมนะครับของเขานี่คือหมายถึงของทาง T1 นะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกว่า line-up T1 นะครับตอนนี้เอาเรื่องมากโดยเฉพาะไทป์ครับมีช็อตเกือบเก็บ 4 4 AM นะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองขึ้น insert ให้ดูนะครับช็อตนี้ตัวผู้เล่นสุดยอดมากๆรวมถึงผู้เล่นหลายๆคนในทีมนะครับเอาเรื่องจริงแต่ว่าอาจจะมีช่วงแผ่วให้เห็นนะครับคือถ้าเทียบกับชุด T1 ชุดนี้กับชุดดานาวาแน่นอนว่าชุดดานาวาอย่างอินโดนีเซียเนี่ยจะโหดกว่านะครับแต่ว่า T1 ตอนนี้เขากลับมาได้น่ากลัวมากๆเป็นอีกหนึ่งทีมจากเกาหลีเหมือนกันคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าแฟนคลับล้นหลามครับและโค้ชของพวกเขาจะพิสูจน์ตัวเองได้ไหมต้องรอติดตามในรอบ final ครับแล้วก็ไม่เสียเวลาครับลุยกันต่อเลยกับ Eternal Fire นั่นเองคุณผู้ชมอีกหนึ่งทีมนะคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าเอาเรื่องมากๆครับมีช่วงแผ่วให้เห็นนะครับ Eternal Fire ผลงานรวมๆจากที่ผมได้ดูนะครับคือเป็นทีมที่เข้าลึกมากนะครับและก็ยืนโซนแข็งนะครับจะไม่ค่อยเล่นขอบกันสักเท่าไหร่จากที่ได้ติดตามก็เป็นสไตล์ใครสไตล์มันเลยครับเป็นหนึ่งทีมที่หลุดเข้าไป final เหมือนกันนะครับสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ได้แชมป์หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีทีมเต็งเยอะมากแต่ว่า Eternal Fire ถ้ามีจังหวะได้เล่นนะครับผมบอกเลยว่ามามืดน่ากลัวมากๆครับสำหรับ EF นั่นเองครับจัดไปที่ 17 Gaming นะครับหรือ 17 Gaming นี่เองคุณผู้ชมอีกหนึ่งทีมจีนนะที่ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีประเด็นร้อนแรงมากเลยคุณผู้ชมนะครับกับการที่สลับเมืองกับเทียนบาร์และเพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยไปจีนแล้วนะครับเทียนบาร์เป็นทีมเดียวตอนนี้ที่กลับไปก่อนนะครับผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะครับซึ่งแน่นอนเลยครับการแข่งขันก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวนักกีฬานะครับสำหรับทีมที่ไม่ได้ไปต่อคุณอยากจะกลับก็เป็นสิทธิ์ของคุณนั่นเองครับแต่ว่าในส่วนของ 17 Gaming ยังจะต้องทำหน้าที่ต่อนะครับแน่นอนว่า 17 Gaming พูดถึงพวกเขานึกถึงอะไรนึกถึงกลางเมืองของทุกเมืองของทุกด่านนั่นเองคุณผู้ชม 17 Gaming รู้อยู่นะคุณผู้ชมร้อนแรงแน่นอนเลยครับผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งทีมเต็งเหมือนกันผลงานรวมๆอาจจะไม่เท่าเปโรนะครับคุณผู้ชมแต่ว่า 17 Gaming ใน line-up นี้ก็ยังดุดันเหมือนเดิมยังคงเป็นเสน่ห์ความร้อนแรงของ 17 Gaming ครับก็เจอก็ใส่สุดเหมือนกันครับโอเคครับคุณผู้ชมแล้วก็ที่อยู่ในด้านหลังของผมหรือว่าที่ผมนั่งอยู่นะครับพรุ่งนี้นักกีฬาแต่ละทีมตัวแทนเขาจะมาเซ็นลายเซ็นหรือว่าเป็นโซน fansign ให้กับผู้มาร่วมงานนั่นเองครับต้องบอกว่า Exclusive สุดๆเลยมีอะไรก็ตามแต่เอามาให้พวกเขาเซ็นได้นั่นเองครับจะเปิดจำกัดเวลาแน่นอนเลยครับนะครับ detail ไปแล้วเลยครับต่อไปกันที่ BB Team ครับ BB Team ครับเป็นอีกหนึ่งทีมนะคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่า เกือบจะไม่ได้มาเหมือนกันคะแนนเนี่ยต้องบอกว่าลุ้นยันเกือบวันสุดท้ายเหมือนกัน เพราะว่ามีเกมในวันสุดท้ายครับที่เขากดไปถึง 10 กว่า kill คุณผู้ชมนะครับฉิวเฉียดเส้นยาแดงผ่า8เลยครับแน่นอนแหละครับว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่อาจจะไม่ได้อยู่ใน red zone ที่คุณผู้ชมอาจจะสังเกตก็จริง แต่ต้องบอกว่าคะแนนมันแค่นิดเดียวจริงๆครับกับ gap ห่างนะครับคิดกับการถ้าพวกเขาทำไม่ได้ในเกมนั้นอาจจะต้องเหนื่อยในวันสุดท้ายก็เป็นไปได้ครับสำหรับ BB Team นะครับอีกหนึ่งทีมที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากมีทุกเกมทุกสาขาเลยนะครับสำหรับ BB Team ก็ฝากติดตามพวกเขาด้วยแล้วกันครับแล้วก็ไปกันต่อครับกับเจ้าของ 3 แชมป์ PGS คุณผู้ชมอย่าง Twisted Minds ยอดทีมยักษ์ใหญ่จากซาอุดิอาระเบียอีกหนึ่งทีมนั่นเองครับ Twisted Minds ครับคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าหลังจากพวกเขาได้ไป 3 แชมป์นะครับแน่นอนว่ายอด Pick M Challenge การโหวตของเขานะครับเป็นครั้งแรกที่สถิติแซงทีมจีนนะครับโหวตไปถึง 65% นะครับหรือกว่าล้านกว่าประมาณ 2 ล้านเลยแตะไปแล้วนะครับผู้ชมแน่นอนแหละใครๆก็อยากโหวตกันถูกต้องไหมครับเพราะว่าผลงานเขาดีการได้แชมป์ PGS มันสุดยอดแล้ว แต่การได้ 3 แชมป์ติด ผมบอกเลยว่าเกิดขึ้นอีกครั้งหรือเปล่าทีมไหนก็อาจจะทำไม่ได้แล้วคุณผู้ชมและครั้งนี้พวกเขาเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีโอกาสจะคว้าแชมป์ PGC หรือว่าแชมป์โลกในนาม Twisted Minds กับ line-up นี้ที่ต้องบอกว่าการเสริม XMPL หรือว่า Example นะครับยอด MVP ของโลกที่ฟอร์มสุดจัดมากๆ คุณผู้ชม เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าลุ้นมากๆครับ Twisted Minds ถึงแม้ว่าจะในรอบคัดเนี่ยจบอันดับไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้มีผลอะไรครับ แค่ติด top 16 นะครับ เดี๋ยวต้องมารอดูกันว่า Twisted Minds จะงัดไม้เด็ดไม้อย่าง IGL อย่างบาจูลินครับ แล้วก็ไปกันต่อที่อีกหนึ่งสังกัดใหญ่ที่กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมอย่าง Virtus Pro มีขาวนั่นเองนะครับ Virtus Pro ครับเป็นอีกทีมที่อยู่กับสังกัดเกมหรือว่าสังกัดในเกม PUBG มานานมากๆคุณผู้ชม แต่ว่ามีจังหวะที่ไม่ได้มาร่วมของสังกัดนี้ในเวทีระดับโลกนะครับก็มีปัจจัยเล็กๆ น้อยๆนั่นเองคุณผู้ชมทำให้ VP เนี่ยหายไปจากการแข่งขันและตอนนี้เขากลับมากับชุดนี้อย่างไอบิซ่าและบิมมี่จากที่ผมได้ดูนะครับ Virtus Pro เอาเรื่องนะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าคะแนนเนี่ยจะอยู่ในโซน red zone ก็จริงในรอบคัดเข้ามานะครับแต่สำหรับ Virtus Pro ผมเชื่อว่ายอดตำนานอย่างไอบิซ่าจะมีของดีให้พวกเราได้ดูกันแน่นอนเลยครับแน่นอนว่า 16 ทีมนี้นะครับคุณผู้ชมมันจะมีทีมอันดับ 1 ทีมอันดับ 16 ก็ตามแต่ผมบอกเลยว่ามันไม่ต่างกันเลยครับคุณผู้ชมของจริงวัดกันที่ final ครับโอเคครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังผมครับก็เป็นทางด้านของ BB Team นะครับแล้วก็นักกีฬาอย่าง T1 นะครับก็จะมีโซน Play 5นะครับ Nintendo Switch นะครับรวมถึงโซน Relax นะครับให้พักผ่อนตามแล้วนี่ก็แทงพูลกันไปนะครับเป็นอีกหนึ่งเทคนิคเลยครับในการที่อยู่ทีมระดับโลกนะผมว่านะครับแผนเผินไม่ต้องคุยนะครับแทงพูลดีกว่าแซวกันไปเล็กน้อยเลยครับคุณผู้ชมไปกันต่อเลยนะครับอย่าง FaZe Clan คุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าอีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ FaZe Clan นะครับใช้คำว่าพูดถึง FaZe Clan ผมบอกเลยหล่อทั้งทีมนะครับทุกคนหล่อหมดนะครับคือก่อนหน้านี้มีสัมภาษณ์คอนเทนต์ไปด้วยว่าใครหล่อสุดนะครับมีแต่คนตอบกูสตาฟนะคุณผู้ชม FaZe Clan ครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่ต้องบอกว่าเอาเรื่องมากๆนะครับสำหรับ FaZe Clan แน่นอนเลยครับว่าการแข่งขันระดับโลกในรอบ final จะต้องมีพวกเขาแน่นอนและพวกเขาก็ทำสำเร็จด้วยนะครับถึงแม้ว่าคะแนนจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับฟอร์มมีขึ้นมีลงแล้วก็มีวันที่แผ่วมีวันที่ระเบิดฟอร์มกดไป 40-50 แต้มก็มีแต่วันที่คะแนน 10 นิดๆก็มีเหมือนกันนะครับฟอร์มแบบนี้น่ากลัวเหมือนกันคุณผู้ชมก็เชื่อว่าพวกเขาในรอบ final จะทำได้ดีในสมกับฐานะ FaZe Clan ทีมยักษ์ใหญ่อีกหนึ่งทีมครับ ไปกันต่อที่ 4AM ครับผู้ชม อีกหนึ่งยอดทีมยักษ์ใหญ่อย่าง God V ที่กลับมาลงสนามครับผู้ชม ฟอร์มมีความเห็นชัดเลยนะครับว่า 4AM ในยุคตอนนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่คุณผู้ชม แต่พวกเขาก็กัดฟันมาได้นั่นเองครับ มีเกมแชมป์ไม่เห็นหรือว่ามีเกมที่ผิดพลาดให้เห็น อย่างเกมนี้นะครับคุณผู้ชมผมจะขึ้นให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับคือปกติแล้ว 4AM ผมเชื่อว่าถ้าเป็น peak form จะไม่มีการโดนปาดฟรีแบบนี้แน่นอน แต่ก็ต้องชมน้องนูรินด้วยนะครับในการที่ปาด 2 ไปเลย กลับกลายเป็นว่าไปมองตำแหน่งเดียวกันซะอย่างนั้นคุณผู้ชมนะครับแต่ก็เข้าใจเลยครับบางทีอาจจะประมาทหรือว่าอาจจะเรื่องของสมาธิเพราะว่าการแข่งขันนี้มันตึงมาระดับโลกนั่นเองคุณผู้ชม ก็จะช่วยกันต่อไปเลยครับยอดทีมยักษ์ใหญ่หนึ่งทีมจากแดนมังกรครับคุณผู้ชม 4AM หรือ 4 Angry Men ครับต่อมาเลยครับคุณผู้ชมทิ้งท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับอย่าง Luna Galaxy ที่ต้องบอกว่า 4 แต้มเท่านั้นในการดัน Gen G เสียน้ำตาครับ เป็นใครไม่ได้ครับคุณผู้ชมช็อตนี้ต้องชมพอซ่าจริงๆครับกับมิรามาช็อตนี้นะที่ปิดนาวีไปทำให้พวกเขาได้ไปต่อได้แรง point ในการลุยต่อด้วย นั่นเองเลยครับผมบอกเลยช็อตนี้สำคัญมากๆ ถ้าพวกเขาทำไม่ได้อาจจะเป็น Gen G หรือเปล่านะครับแล้วก็แน่นอนเลยครับขออนุญาต mention ถึง Gen G สักหน่อยที่ต้องบอกว่าวันสุดท้ายทำได้แค่ภาวนา พวกเขาไม่สามารถที่จะลงเล่นได้ด้วยคะแนน circuit ที่มันไม่พอทำให้พวกเขาต้องทนดูนะครับและสุดท้ายฝันก็ไปไม่ถึงครับปาฏิหาริย์ไม่มีจริงสำหรับพวกเขา Gen G ครับอีกหนึ่งทีมครับที่ต้องบอกว่าน่าเสียดายจริงครับกับการชิงแชมป์โลกที่ไม่มี Gen G นะครับมันก็เหมือนจะขาดอะไรไปหรือเปล่านะครับแต่ก็ต้องชมทางด้านของ Luna Galaxy และก็ขอแสดงความยินดีกับ Luna Galaxy ด้วยนะครับที่ในเกมสุดท้ายพวกเขาทำได้และ comeback กลับมานั่นเองครับอีกหนึ่งทีมจากบราซิลนั่นเองครับ Luna Galaxy ครับโอเคครับแล้วก็มาถึงทีมสุดท้ายนะครับอย่างตัวแทนทีมไทยของเรานั่นเอง Day Trade Gaming ครับที่ต้องบอกว่าผลงานมาได้ดีมากจริงนะครับสำหรับผมแล้วในตอนนี้ Day Trade เป็นชุดที่สมบูรณ์แบบมากๆนะครับไม่ได้หมายความว่าไม่มีปู่ชิวแล้วจะดีกว่านะครับคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าดีทั้งคู่นะครับแต่ตอนนี้การมาของธนดลฟอร์มจัดจ้านจริงๆครับคุณผู้ชมและ Day Trade ครับเข้ารอบ final แบบสบายเห็นได้ชัดผลลัพธ์ออกมาไวมาก ก็ต้องเอาใจช่วยพวกเขากันต่อไปสำหรับทีมไทยหนึ่งเดียวของเราในตอนนี้ครับภาพรวมของ Day Trade เนี่ยคุณผู้ชมเป็นทีมที่ fight ดุดันมากๆ การเข้าการยืนกัก กล้าเล่นมากๆ คุณผู้ชม น่ากลัวจริงกับ line-up นี้ครับ แต่สุดท้ายในรอบ final ก็ต้องอยู่ที่จิตใจพวกเขารวมถึงทีมงานหลังบ้านด้วยนะครับว่าพวกเขาจะทำได้ไหม 64 นักกีฬาที่ดีที่สุดในโลกณตอนนี้กำลังจะชิงความเป็นหนึ่งกันคุณผู้ชม อยากให้ติดตามกันนะครับและก็ขออนุญาต mention ถึงนิดนึงแล้วกันคุณผู้ชมนะครับกับชิงแชมป์โลกที่ไม่มีโซนิกไม่มีเจนจีเป็นอะไรที่น่าใจหายครับแต่ความมันผมเชื่อว่าก็ยังไม่ลดลงนั่นเองครับยังไงก็ฝากติดตามต่อด้วยเลยครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการสรุปเหตุการณ์คร่าวๆเลยครับของพวกเรา Aricat Studio นั่นเองยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ผมโฟกจูโร่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ